ปูรับ เป็นยังไงบ้างนี่ร้องไห้ทำไมกันน่ะ
ผมต้องบอกพี่ด้วยเหรอ พี่เองก็น้ำตาไหลเหมือนกันนี่ แล้วยังมาถามผมอีกเหรอ พี่อยู่เดลีในเมืองเดียวกัน แต่พี่ไม่มาหาผม ผมเพิ่งรู้เมื่อวานนี้เอง ว่าพี่กลับมาเดลีแล้ว พี่ตัดความสัมพันธ์กับผมด้วยเหรอ ทำไมพี่ไม่บอกอะไรผมเลย
คือปูรับพี่
ทำไมพี่ไม่มาเจอผม
ปูรับคือว่าพี่น่ะคือ
พี่ปราเกียรติ
นี่อย่าร้องไห้สิ เธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันอยากจะกอดพี่ให้นานกว่านี้อีก ฉันขอกอดอีกได้ไหม
ได้ตามที่ต้องการเลย
อะไรเหรอ
เกิดอะไรขึ้นคะพี่นี่มัน ทำไมพี่ถึงมีเลือดออกล่ะ เป็นอะไรคะ
คู่แท้พรหมลิขิต5ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่ง